สูตรตายตัวในการปรับคมมีจริงหรือไม่ สูตรในการปรับคมครั้งนี้เราจะใช้ Filter Unsharp Mask เป็นกรณีศึกษา ซึ่งเรียกใช้ได้ที่ Filter Sharpen แล้วเลือก Unsharp Masks การใช้งานนั้นไม่ยากได้แก่ Scale Amount หมายถึงความรุนแรงในการอัดคม Radius หมายถึงรัศมีที่วัดออกไปจากความแรงของการปรับคม และ Threshold หมายถึงการละเว้นผลความคมโดยเริ่มจากพื้นที่เปรียบต่างที่สังเกตได้ยาก ไปจนถึงจุดที่สังเกตได้ง่าย พิจารณาดีๆแล้ว Scale Radius นั้นส่งผลโดยตรงกับขนาดภาพ เพราะเราใช้ค่าน้อยกับภาพที่มีขนาดใหญ่มากๆ ผลของความคมก็จะดูไม่ค่อยออก หมายความว่าการปรับคมจะมากหรือน้อยนั้น ขนาดของภาพเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องนำมาคิด และกล้องที่ใช้ของแต่ละคนก็มีความละเอียดไม่เท่ากัน ต่อมาเราจะพิจารณากันถึงความแตกต่างของภาพ 2 ประเภท ได้แก่ภาพถ่ายบุคคลและภาพถ่ายภูมิทัศน์ สังเกตเห็นได้ชัดว่าภาพถ่ายบุคคลกรณีนางแบบที่ต้องการผิวเนียนๆ เราก็ไม่อยากให้ริ้วรอยบนใบหน้าโดนผลความคมไปด้วย การใช้ Scale Threshold จึงเข้ามามีบทบาทในการละเว้นพื้นที่ริ้วรอย ซึ่งสังเกตได้ยาก ผิดกับภาพถ่ายภูมิทัศน์ที่ใช้รายละเอียดแทบทุกอนูภาพ สเกลดังกล่าวนี้อาจใช้น้อยกว่า ด้วยความแตกต่างตามลักษณะภาพและความแตกต่างกันของกล้องยังไม่พูดถึงเลนส์และปัจจัยอื่นเราก็พอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมการปรับคมภาพที่เหมาะสมนั้นจึงไม่มีความตายตัว